สวัสดีครับแฟนรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษครับ มาร่วมทำบุญกับท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐา ทวีสินนะครับทำบุญที่ทำเนียบรัฐบาลในโอกาสเข้ารับตำแหน่งนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับมา ร่วมอธิษฐานกับท่านนายกนะครับขอให้งาน สำเร็จลุล่วงนะครับแจกเงินดิจิทัลให้กับคนไทยแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจพลิกฟื้นประเทศไทย ชำระหนี้ สิบเอ็ด ล้านล้านให้ ผ่อนคลายนะครับ ให้เบาบางลง ครับก็นี่ที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับพระสงฆ์ก็ ที่อาราธนานิมนต์ก็เข้ามาที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับ ท่านทำบุญพร้อมกับคณะรัฐมนตรีนะครับท่านเจ้าคุณธงชัยก็มานะครับ เราจะเห็นท่านนายกเศรษฐา ท่านพวงเพชร คุณหมอพรหมมินทร์นะครับนายกก็ กำลัง จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่เราไม่ค่อยได้เห็นกันต้องขอบคุณคลิปจาก ทำเนียบรัฐบาลนะครับกับหนึ่งกับสอง กับสามนะครับร่วมทำบุญไปกับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านเป็น อุบาสกพุทธมามกะในพุทธศาสนาอย่างดีเลยนะครับเป็นอุบาสกที่ดีเลยนะครับ มีความศรัทธาในพุทธศาสนา
มะยังภันเต ายะ ติสรเนนะสห
ครับก็อาราธนาศีล
ปัญจ ศีลานิยาจามะวิสุงรัตนทายะ
นะครับมะยังพันเตติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
ติสรเนนะสหปัญจศี
แล้วก็
อะระหะโต
นี่ท่านท็อปนะครับ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีที่เจียงใหม่ครับ
นะ
วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โรงเรียนมงฟอร์ต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ทำเนียบรัฐบาลนี้ก็ เมื่อก่อนชื่อบ้านนรสิงห์นะครับเป็น บ้านเก่าของเจ้าพระยารามพราคมซึ่งในหลวงรัชกาลที่หกก็ได้
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทสังฆังสรณังคัจฉามิ
สร้างแล้วก็มอบให้ท่านนะครับต่อมา
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ก็ขายให้กับ รัฐบาลในสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามครับ วันที่ผมทำคลิปอยู่นี้ก็เป็นวัน
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
จันทร์ที่สามสิบตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ
สรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
นายกรัฐมนตรีก็ดำรงตำแหน่งมาครบสอง เดือนนะครับ
อะ ระหะโต
ท่านก็คงอธิษฐาน
สัมมา
จิตเพื่อให้
สัมพุท
พี่น้องประชาชนชาวไทยอยู่ดีกินดีนะครับท่านจิตติรองคุณหมอมินทรสุริเดช
ธั สสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต
คุณหมอ สัตวแพทย์ชัยวัชรงค์นะครับ มาทำบุญสังฆทานนะครับพร้อมกับท่านนายกเลยเดี๋ยวเราอธิษฐานไปพร้อมๆกันนะครับ ประเคนทยธรรมนะครับ ขออนุโมทนาแฟนรายการที่ชมอยู่นะครับก็ร่วมอนุโมทนาบุญ กับท่านนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐบาลด้วยนะครับ ถวายเจ้าคุณธงชัยครับ ครับท่านอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ หมอพรหมินทร์ แล้วก็รัฐมนตรีช่วยคมนาคมครับจากพงษ์แสงมณี
วาริวหาปูรา
กรวดน้ำครับ
ปริปุเรนติสาคลัง
พระสงฆ์ก็ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุ
อธิษฐานกับท่านนายกรัฐมนตรีเลยครับแฟนรายการครับ
สัพเพปุเรนตุสังกปา
ขอให้ ภารกิจ
จันโท
ของท่านนายกรัฐมนตรีในการที่จะ
มณิโช ติระโส
ฟื้นฟูประเทศแจกเงินดิจิทัลกระตุ้นเศรษฐกิจ
ยะถา วิ
ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาทและสิ่งที่ท่านประสงค์ไว้ ประสบความสำเร็จทุกประการครับ
สตุมา
สองเดือนแล้วนะครับที่ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีก็ร่วมอธิษฐานไปด้วยกันเลย
ธนาเส รัตนตยานุ
พระสงฆ์ก็ให้พรนะครับ ยะถาแล้วก็สัพพีติโยวิวัชชันตุ พรสี่ประการคืออายุวรรณะสุขภละ ย่อมเจริญแก่ผู้มีปกติกราบไหว้และอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจครับ มีพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ครับพระพุทธนายกก้มลงไปกราบ ชยันโตโพธิยามูเลสักยานันทิวัตโนคิดดีทำดีพูดดีเป็นฤกษ์ดีหมดนะครับ พระคุณธงชัยพระคุณธงชัยครับนี่ พระพรมน้ำพุทธมนต์ให้นายกรัฐมนตรีครับ ขอให้สมหวังและขอให้สมหวัง ขอให้ศัตรูหมู่มารพินาศหายไป โรคภัยไข้เจ็บก็หายไปขอให้แข็งแรงมีสุขภาพดี ขอเทวดา จงรักษานายกรัฐมนตรีและคณะ และประชาชนชาวไทย ขอให้ความสงบขอให้คนไทยประเทศไทยได้ร่ำรวย กลับมาอีกครั้งหนึ่งหมดทุกข์หมดโศกครับ ขออนุโมทนาร่วมกับนายกรัฐมนตรีและ ทำบุญใน ที่ท่านครบรอบวาระสองเดือน ด้วยนะครับ ขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีมากๆนะครับที่ได้ เสียสละในการเข้ามาบริหารประเทศไทย ในครั้งนี้ภาระหนี้เราเยอะเกินครับสิบเอ็ดล้านล้าน ถ้าประเทศเป็นอย่างนี้ต้องใช้เวลาไปถึงสามสิบหกปีกว่าจะใช้ชำระหมดนะครับ ขอคารวะน้ำจิตน้ำใจท่านนายกนะครับ สวัสดีแฟนรายการทุกท่านครับสวัสดีครับ